ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน รถยนต์ที่ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความสปอร์ตและความทันสมัยแต่ยังถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง นี่คือ Honda Civic 2026-2027 Generation ใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและการออกแบบภายในที่ใครได้สัมผัสจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน ทันทีที่คุณได้เห็นตัวรถจากภายนอก Honda Civic รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคม กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ที่ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัยเส้นโค้งของตัวถังเน้นความสปอร์ตและพรีเมียมมากยิ่งขึ้น สีช็อกโกแลตเมทัลลิกที่สะท้อนแสงไฟจากโชว์รูมทำให้มันดูหรูหราและมีระดับขึ้นกว่าที่เคย แต่สิ่งที่จะทำให้คุณทึ่งมากกว่านั้นก็คือเมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร การออกแบบภายในของ Honda Civic 2026-2027 ถือว่าเป็นการปฏิวัติแนวคิดเดิมๆ ที่หลายคนคุ้นชินห้องโดยสารถูกออกแบบให้เหมือนการผสมผสานระหว่างรถยนต์หรูและพื้นที่อยู่อาศัยสไตล์โมเดิร์น เริ่มจากห้องโดยสารด้านหน้าที่เรียกว่า Driver Room คุณจะพบกับเบาะหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตที่สามารถปรับได้หลายทิศทาง รองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมเสียงและหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า 15 นิ้วรองรับทั้งระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และผู้ช่วยอัจฉริยะที่จะทำให้การขับขี่ง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น เมื่อเราพูดถึงห้องโดยสาร Honda Civic ใหม่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ Driver Room เท่านั้น แต่ยังมีการพัฒนาโซนที่เรียกว่า Bedroom ซึ่งเป็นการออกแบบให้เบาะหลังสามารถปรับเอนได้มากกว่าที่เคย มีระบบปรับอากาศส่วนตัวพร้อมไฟ Ambient Light ที่สามารถเลือกสีได้ตามอารมณ์คุณสามารถเปลี่ยนพื้นที่ด้านหลังให้กลายเป็นเหมือนห้องพักส่วนตัวเล็กๆ ได้อย่างง่ายดายเบาะที่นั่งถูกบุด้วยวัสดุระดับพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย การออกแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไกลที่คุณสามารถพักผ่อนได้เต็มที่ สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างคือ Honda Civic 2026-2027 ได้เพิ่มลูกเล่นใหม่ที่หลายคนไม่เคยคาดคิด นั่นคือโซนที่เปรียบเสมือน bathroom ภายในตัวรถถึงแม้จะไม่ได้เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เหมือนในบ้าน แต่ก็เป็นคอนเซปต์ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในยุคใหม่ มีช่องล้างมืออัตโนมัติแบบพกพา ระบบเก็บของที่ออกแบบให้สามารถใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดส่วนตัวได้ครบถ้วน รวมถึงฟังก์ชันสุขอนามัยอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสดชื่นและสะอาดระหว่างการเดินทาง แนวคิดนี้ทำให้ Civic ไม่ใช่แค่รถยนต์สำหรับขับขี่แต่กลายเป็นเหมือนพื้นที่ใช้ชีวิตที่ครบวงจร กลับมาที่ห้องโดยสารด้านหน้า Driver Room ความประณีตขององค์การออกแบบแสดงออกตั้งแต่ปุ่มควบคุมที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายไปจนถึงระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพระดับโรงภาพยนตร์เบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดไฟฟ้าที่จะทำให้การขับขี่ไม่ใช่เรื่องเหนื่อยล้าอีกต่อไป พื้นที่เก็บสัมภาระถูกขยายให้กว้างขึ้น รวมทั้งมีเทคโนโลยี AI Assistant ที่คอยตอบสนองคำสั่งเสียงและช่วยเหลือผู้ขับในทุกสถานการณ์ การออกแบบทั้งหมดนี้ทำให้ Honda Civic 2026-2027 เป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไป มันคือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความหรูหราและความเป็นมิตรกับการใช้ชีวิตสมัยใหม่ bedroom ที่เปลี่ยนเป็นห้องพักส่วนตัว bathroom ที่เสริมความสะดวกสบายและ driver room ที่ให้ความรู้สึกหรูหราในทุกครั้งที่ขับ สิ่งเหล่านี้คือการยกระดับมาตรฐานใหม่ของวงการยานยนต์ เมื่อคุณนั่งอยู่ใน Civic รุ่นใหม่นี้คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ใน space ที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกล คุณจะสัมผัสถึงความสะดวกความปลอดภัยและความหรูหราที่เชื่อมโยงกันอย่างลงตัว นี่คือ Honda Civic 2026-2027 รถยนต์ที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางเพียงอย่างเดียว แต่สร้างขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนวิธีที่เรามองและใช้ชีวิตอยู่กับรถยนต์ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องอัคคารีวิวเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดล้ำในอนาคต